คลิปนี้นะคะจะมารีวิวนะคะตัว foundation รองพื้นของ Maybelline เหมือนกันนะคะ ที่ยังไม่ได้มารีวิวให้เลยนะคะ จะเป็นตัว Super Stay นะคะ ตัวฝาสีม่วงนี้นะคะลีน่าใช้เป็นสี 310 นะคะ ตัวนี้เขาเคลมว่าเป็นงานเบาติดทนนานแล้วก็แบบเนื้อแบบนุ่มนะคะ เหมือนแบบเราไม่ได้แต่งหน้ามากอย่างนี้นะคะ เราจะมาลองดูกันนะคะเพื่อนๆ ใส่ผิวเราเนาะนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ก็พอนะคะ ลองดูก่อน เสร็จแล้วเราก็จะอุ้ยเนื้อเบามากแก เนื้อเบานะคะเพื่อนๆ แล้วก็เกลี่ยง่ายมากๆเลย เกลี่ยง่ายมากเลยเพื่อนๆ เบาแล้วเหมือนไม่ได้ทาเลย แต่ว่าก็เนียนในระดับหนึ่งนะคะ ปิดร่องรอยได้ดีเหมือนกัน เพิ่มอีกนะคะ ใครที่ไม่ชอบงานหนักๆนะคะ อย่างช่วงหน้าร้อน แบบว่าที่เมืองไทยอย่างเงี้ย อากาศร้อนๆเนาะ ไม่ใช่หน้าร้อน ร้อนทั้งวันน่ะ ตัวนี้เลิศเลยแก แล้วเป็นรองพื้นที่ล่อแสงมากแก เออ เลิศน่ะ ตัวนี้รองพื้นล่อแสงนะ เล่นแสงดีมากเลย สวยอะ่ะ ใครจะใช้แบบตัวพับที่รองพื้นได้นะคะ ถ้าไม่ถนัด ลีน่าลองใช้แปรงดูนะคะ ให้มันได้ความละเอียดอีกแบบหนึ่ง เป็นไงคะ เนียนขึ้นใช่ไหมคะ อันนี้รองพื้นเนาะ แล้วก็เป็นการล่อแสงเพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมมันวับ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 เลยนะคะ นี่ไม่มีสปอตไลท์นะคะ ถ้ามีสปอตไลท์มันจะสวยกว่านี้นะคะ นี่ก็มารีวิวนะคะ ตัว foundation ของ Maybelline นะคะ Super Stay นะ เบอร์ 310 นะคะ เหมาะสำหรับผิวสีแทนมากๆเลยอย่างลีน่า แล้วก็เพื่อนๆใครที่ผิวสีแทนลองดูนะคะ เบามากแล้วก็เนื้อดีมาก แล้วก็เป็นตัวรองพื้นที่ล่อแสงมากๆเลยนะ แล้วสวยมากๆ เหมือนไม่ได้ทาเลยนะคะ ทำให้เราแบบว่าหน้าเกลี้ยง หน้าเกลา หน้าแบบเนียนขึ้นมาปกปิดเลยนะคะ เลิศมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ปกปิดแบบพอดีพอดีไม่หนาจนเกินไปนะจ๊ะ ของ Maybelline นะคะ ฝาสีม่วง